ไอ้ฟุกเมื่อไหร่จะได้ข้าวเนี่ย
ไม่ได้สั่งอ่ะ ซื้อแต่ขนมอย่างเดียว
อิ่มเหรอ
อิ่ม อย่าไปกินเยอะเดี๋ยวอ้วน
เหมือน
ว่าใครปะเนี่ย
เหมือนใคร
ดูคนข้างๆเลยเก็บทุก
ข้างไหน
ซ้ายขวาเลยปะเนี่ย
เนี่ยเก็บทุกเม็ดอะ
หนูว่าข้างซ้าย
เดี๋ยวไม่คุ้มเดี๋ยวไม่คุ้ม
เฮ้ย แม่รู้มา ฮัลโหลครับแม่
สุขสันต์วันเกิดนะลูกมีความสุขมากๆ
ว่าไงครับ ครับ ครับ
อายุ 25 ปีแล้ว
ครับ
ใช้ชีวิตอย่าประมาทนะ
ครับผม
คืนนี้ก็อย่าออกไปไหนนะลูก
ครับ
พักผ่อนอยู่ที่ห้อง
ครับผม
ระวังตัวด้วยนะ ปิดล็อกห้องดีๆ
อืม
อย่าเปิดประตูให้ใครมั่วซั่วนะ
อืม โอเคครับแม่ แม่ก็มีความสุขมากๆนะครับส่วนไอ้เรื่องเบญจเพสที่แม่คิดมากอะไรเนี่ยแม่ไม่ต้องไปคิดมากหรอกเดี๋ยวผมก็ขึ้นห้องนอนแล้วไม่มีอะไรหรอกมันแค่25โอเคครับแม่บ๊ายบายครับ หม่ามีโทรมา happy birthday เว้ย
ตอนดี
เออ
แล้วคืนนี้มึงจะไปต่อที่ไหนกันเนี่ย
เอ้ยไปต่อบ้านกูปะล่ะ
เป็นไรฟุก เป็นไร
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไอ้แค่ฝุ่นเข้าตาไปบ้านเจก็ได้ แต่ใครจะไปกับกูก็ตามมาแล้วกันนะ กูไปไก่เจแล้วกัน
ไปมึง
ไปปะ
เฮ้ย กูไปไม่ได้ว่ะ
โอ้โหอะไรวะ
อะไรเนี่ยนี่ตัวบิดเลยนะเนี่ย
กูไปเก็บจานนะ
หายไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วเหมือนกันไปเก็บจานก่อน
โอ้ย
เอ้า
แล้วมึงอ่ะ
กูมีธุระกับที่บ้านเหรอเพื่อนโทษทีโทษที
รักครอบครัวขึ้นมาเชียร์
โอเค
ไปไป
มีแต่คนบิดรู้เรื่อง
เพื่อนมีกันแค่นี้ก็ไปกันแค่นี้เว้ย
เฮ้ย ฟุกปีนี้มึงอายุเท่าไหร่แล้ววะเพื่อน
ที่เผาเพื่อนทำไมวะ
มึงเชื่อป่าวะที่เขาบอกว่าอายุ25พวกเบญจเพสอะมันจะมีเรื่องราวแปลกๆเข้ามาในชีวิตอะ
โหเพื่อนกูไม่เชื่อหรอกมันเรื่องไร้สาระไม่งั้นคนที่เขาอายุ25เขาก็ตายกันหมดเลยดิ
เฮ้ย มึงไม่เชื่อมึงอย่าลบหลู่นะเว้ย
เดี๋ยวมึงก็โดนอะ
โอ้แต่กูไม่ได้ลบหลู่จริงๆอ่ะกูมีคำถาม เจปีนี้แม่มึงอายุเท่าไหร่แล้ววะ
เอ้าแม่กูว่า40 กว่าแล้ว
แล้วแม่มึงเคยผ่าน25ปะ
เอ้าก็เคยดิวะ
เห็นปะแม่มึงก็ยังอยู่อ่ะเพื่อน
เอ้า
เอ้า
มึงกลัวนี่หว่าแบบเนี้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวก็โดนหรอก
โถไม่ได้กวนพูดจริงๆเนี่ย เฮ้ยเจประตูบ้านปิดว่ะมึงมาเปิดประตูบ้านกูหน่อยดิ
เออเดี๋ยวกูลงเปิดให้แป๊บนึง
เอ้ยกูไปด้วย
ไปเลยปะ
เออรีบนะเว้ย อะไรเด้งมาวะ เชี่ยอะไรเนี่ย อาถรรพ์เบญจเพสเชี่ยอะไรวะ เข้าบ้านดีกว่า
ไอ้ฟุกเป็นไร
เปล่าเพื่อนไม่มีอะไร
เออเข้าบ้านดิปะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวกูตามเข้าไปก่อนเลย
โอเค
เชี่ยกูเห็นใครวะ ไม่มีใครดีกว่า ไม่มีอะไรหรอกมั้งเข้าบ้านดีกว่า เชี่ยใครปิดไฟวะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรเพื่อนสงสัยลมแรงอ่ะเดี๋ยวจุดให้ใหม่ก็ได้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้ยเหนือไอ้พลอยไอ้เบลไหนพวกมึงบอกกูว่าไม่ว่างมางานวันเกิดกูไงวะ
โอ้โห วันเกิดเพื่อนทั้งทีทำไมกูจะไม่มาวะ
โหมึงพูดงี้กูก็เขินนะเว้ย
เหี้ยแต่ว่ากูต้องกลับก่อนว่ะมันดึกแล้วว่ามันหารถกลับยากอ่ะ
โอ้โหมึงเพิ่งนั่งเนี่ยนะ
เออ
เออ โทษทีอ่ะ
เออเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวกูกลับด้วยละกันกลับพร้อมกันจะได้นั่งรถไปด้วยกันเลย
กู
อ่า
กลับเลยเหรอ
ก็เหมือนกันกูมาแฮปแค่นี้แหละเพราะว่ากลับดึกไม่ได้
เออเข้าใจเข้าใจบ้านมันไกลเว้ยเออนั้นเดี๋ยวกูเดินไปส่งพวกมึงสามคนแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค เอ้ยเดี๋ยวกูกับเจไปหยิบช้อนส้อมด้วยจะได้มากินเค้ก
เออนั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่
มาไป
มา
ไปเดี๋ยวกูไปส่งเพื่อนก่อน
มาเพื่อนเจอกันเจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันครับเจอกัน
บ๊ายบายครับ
เจอกันเพื่อนเจอกัน
ไปไปไป กลับไปกินเค้กดีกว่าเว้ย เฮ้ยใครเคาะประตูวะ ไม่มีใครเคาะประตูนี่หว่าเฮียแล้วใครเคาะประตูบ้านเราวะ
โหไอ้ฟุกหิวเหรอวะกินไม่รอกันเลย
เฮ้ย ไม่ใช่นะกูยังไม่ได้ยินเลย
เอ้าถ้าไม่ใช่มึงกินแล้วใครจะกินอ่ะ
เอ้า
ไม่เป็นไรเพื่อนสงสัยเนี่ยมันคงหิวอะมันก็คงกินก่อนกลับไป
อืมตัดไม่ขาดครับตัดไม่ขาดตัดไม่ขาด เอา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 เลอะ
ก็เหมือนความสัมพันธ์มึงกับเขาอะ
โอ้โห เจ็บว่ะ
ของผมหรือเปล่าครับ
เอานี่ไปเลยครับบราวนี่
ผมครับ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้นะ
โอเคครับ
อืมครับผม
กินอ้วนเลยนะใส่ข้าวแล้วนะอิ่มยัง
อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มยัง
อิ่มแล้วแหละ
เอางี้เดี๋ยวกูไปล้างเอง
เอาดีมันจะดีเหรอแล้วของวันเกิดล้างนะ
โธ่แต่แค่ล้างจานมันจะไปยากอะไรวะของวันเกิดก็ล้างได้เว้ยมึงซื้อเค้กให้กูแล้วอะ
เอาเลยโอเคเพื่อน
นั่งรอนี่แหละเดี๋ยวกูไปล้างจานก่อน
ได้
เออ ไอ้เจกับไอ้บอยมันกินกันอ้วนเลยวะเลอะเทอะจัด เชี่ยทำอะไรวะ เอ้าใช่นี่หว่ากูตาฝาดไปเหรอวะ เสร็จแล้วไหม เฮียใครวะมีใครวะบอยบอยบอยช่วยกูด้วย
ไอ้ฟุกเป็นไรตั้งสติมองหน้ากู ไอ้ฟุกเป็นไรมองหน้ากูดิเป็นไรตั้งสติ
มึงใครเนี่ย เฮียมีใครวะ ใครวะประตูวะ เฮีย ฝันไปเหรอวะ ว่าตายจริง แผ่น้ำกินข้าวดีกว่า เอ๊ะ เชี่ยกูลืมล็อกประตู เป็นไรวะ ไม่หรอกไม่เป็นไรหรอกมั้งไปกินข้าวแล้ว วันนี้มันวันอะไรวะเชี่ยมันฝันแปลกๆวะ ไม่น่ามีอะไรหรอกช่างมัน วันนี้มีอะไรบ้างวะ เฮ้ยแม่มาทำไมวะ ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ ทำไมแม่ไม่พูดวะ ฮัลโหลแม่
สันต์วันเกิดนะลูก
เชี่ย มันแค่25ทำไมได้ฝันเลย เบญจเพสที่แม่คิดมากอะไรเนี่ย ไม่ต้องมาคิดมากหรอก เชี่ย
คัดหนึ่งเทคหนึ่ง
เชี่ย เชี่ยใครล็อกประตูวะ เฮ้ยลืมปิดประตู ไม่ได้เปิดเลย เฮ้ยเนี่ยไหนมึงว่ามึงไม่ว่างมางานกูไงวะไอ้ไม่ว่างไม่ว่าง
เออแต่กูว่ากูจะกลับก่อนว่ะ พอดีลืมบท
พอดีลืมบท